สวัสดีครับนี่คือบทวิเคราะห์ศึกท็อปแพรี่จันทร์ที่สี่สิงหาคมโดย Hongdangsurin ศึกท็อปแพรี่จันทร์ที่สี่สิงหาคมจัดโดยโปรโมเตอร์ป้ายแดงทนายอัจฉริยะ จากเวทีมวยจังหวัดปทุมธานีนะ เอฟ ซี เจอกันในวันจันทร์ที่สี่เริ่มสตาร์ทที่ สิบเจ็ดนาฬิกานะ มวยในรายการเนี่ยมีทั้งหมดสิบสี่คู่ สองคู่เนี่ยเป็นคู่มวยพิเศษชกกันในระบบสามยก ส่วนอีกสิบสองคู่ ชกในระบบ ห้ายกนะ เอฟ ซี ชกในระบบห้ายก เอฟ ซี ที่ไปชมในงานไม่ได้นะซื้อพรายทีวีชมได้นะ เอฟ ซี หงแดงบอกว่าซื้อพรายทีวีชมได้โอ้โหแต่ละคู่แต่ละคู่เนี่ย หงแดงมองว่าเป็นคู่มวยตัวท็อปทั้งสิ้นวันนี้หงแดงได้คุยกับพี่ทนายนะสอบถามพี่ทนายพี่ทนายบอกว่าจัดครั้งนี้พี่ทนายลงทุนไปประมาณห้าแสน เอ่อ ไปดูที่เวทีเนี่ยเสียค่าดูสองร้อยบาท ส่วน เอฟ ซี ที่ไปดูที่เวทีนะมีอาหารต้อนรับสิบสองซุ้ม เด็กนักเรียนและสตรีดูฟรีส่วนคนที่ไปดูที่เวทีไม่ได้ก็ซื้อพรายทีวีดูนะไม่แพงนะ เอฟ ซี ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะในมุมมองของแดงประมาณหนึ่งร้อยบาท ไปดูที่เวทีไม่ได้ ก็ดูที่ก็ซื้อพรายทีวีชมเอาที่บ้านก็ได้ แต่ละคู่แต่ละคู่เนี่ยโอ้โหผมบอกว่าเป็นคู่มวยระดับท็อป วันนี้หงแดงจะมาออกทัศนะคอมเมนต์นะเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี หงแดงจะวิเคราะห์เพียงสี่คู่ถือว่าเป็นสี่คู่เอกที่ น่าดูมากๆคู่หนึ่งนะดอกไม้ไฟท็อปแพรี่ยิม หรือว่าบอรุ่งโรจน์คนเดียวกันนะวันนี้เจอกับเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ มวยคู่นี้นะดอกไม้ไฟสิบเก้าจากอุบลน้ำหนักปล่อยๆนี่ห้าสิบสอง กิโลนะหรือว่าหนึ่งร้อยสิบห้า คุมประมาณเจ็ดปอนด์นะเจ็ดปอนด์นี่ก็ประมาณสามกิโลส่วนเพชรเมืองกันเนี่ย สิบแปดจากศรีสะเกษปล่อยๆน้ำหนักนะห้าสิบสาม หรือว่าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะ เอฟ ซี คุมเนี่ยประมาณเก้าปอนด์หรือประมาณเกือบสี่กิโล มวยคู่นี้ดอกไม้ไฟเนี่ยโอ้โหสามฟอร์มล่าสุดเปื่อยมากๆแพ้ฟ้าสั่งนออนุวัฒน์แพ้ดวนเก้าเก้าท็อปแพรี่ยิมนะแพ้ปากีสถานเอราวัณ ขณะที่ เพชรเมืองกันเนี่ย ชนะเพชรเดือดกระเป๋านิ่งกี้แพ้เสือภูมิตีน้อยกระชินสุดท้าย ชนะลาวสตาร์เกียรติธงยศ มวยคู่นี้นะถือว่าเป็นคู่มวยนรกแตก ประเภทเปิดเกมนะดอกไม้ไฟเนี่ยซ้าย เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวเปิดเกมอันตรายทุกสัดส่วนนะอาวุธนี่อันตรายหนักแรง ขณะที่เพชรเมืองกันเนี่ยเป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวเหมือนกันอันตรายทุกอย่างเหมือนกัน มวยคู่นี้นะวันนี้หงแดงชอบไปที่ดอกไม้ไฟ หงแดงมองว่าดอกไม้ไฟเนี่ยซ้ายหัวจิตหัวใจเยี่ยมนะ เดินเบียดเดินชนระยะประชิดมีศอกขวางหน้าแทงทำได้ดีมวยคู่นี้หงแดงมองว่าดอกไม้ไฟเนี่ยในนะดูดีกว่าเพชรเมืองกัน วันนี้เบียดบทเบียดบทดอกไม้ไฟจะเบียดเฉือนชนะเพชรเมืองกันชอห้าพยัคฆ์สนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดนะชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่ คู่สิบนะ เอฟ ซี คู่สิบเนี่ย ศิลาชัยสจแดนระยองเจอ กับตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า มวยคู่นี้เคยเจอกันที่ช่องเจ็ดนะโหวันนั้นเป็นกัปตันทีมนะแพ้ ศิลาชัยเนี่ยสิบ แปดจากระยองนะ น้ำหนักปล่อยๆนี่หกสิบกิโลหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์หงแดงคุมมองว่าศิลาชัยนี่คุมประมาณสัก เอ่อ สิบสี่ปอนด์นะ เอฟ ซี คุมประมาณสักสิบสี่ปอนด์นะ สิบสี่ปอนด์เนี่ยก็ประมาณสักห้าโล ขณะที่กัปตันทีมเนี่ยสิบแปดจากสกลนคร น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบแปดหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ ก็คุมประมาณสักสิบปอนด์ ฟอร์มล่าสุดศิลาชัยนี่สวยงามมากๆชนะสิงห์ฉลามสพงษ์อมรชนะทีเด็ดชนะนครศรีชนะกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ ขณะที่กัปตันทีมนะแพ้นอกยกสามดอกไม้ไฟท็อปแพรรี่ แพ้นิโรธจิตอาสาบางแก้วแพ้ศิลาชัยสจแดนระยอง จังหวะฝีมือด้วยกันนะคู่นะ เอฟ ซี เป็นมวยซ้ายโอ้แข้งซ้ายเนี่ยมวยคู่นี้นะชิงไหวชิงพริบ โอ้ จังหวะใครจังหวะมันอ่ะแข้งซ้ายตีนซ้ายนี่เตะเถิดเทิงเคยเจอกันมาที่ช่องเจ็ดวันนั้นหงแดงมองว่า กัปตันทีมนะเหี่ยวปลายแผลกลางวันมีส่วนนะ กัปตันทีมเล่งเร่งไม่ขึ้นนะพี่ไฝบอกให้เดินให้เดิน เร่งยังไงก็เร่งไม่ขึ้นสุดท้ายแพ้ ศิลาชัย วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเวทีเป็นกลางนะ เอฟ ซี วันนี้หงแดงชอบไปที่ศิลาชัยหงแดงมองว่าศิลาชัยเนี่ย ดูน้ำหนักปล่อยๆนะ มองว่าน้ำหนักปล่อยๆนี่เวทใหญ่กว่าโอ้วันนี้แรงเบียดแรงปะทะนะยิ่งชกตอนเย็นเนี่ยใหญ่เป้งเลย มวยคู่นี้วันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่ศิลาชัยชอบศิลาชัยนะ เอฟ ซี มาที่คู่ที่สิบเอ็ด กำปั้นทองจอห้าพยัคฆ์เจอกับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์หนึ่งร้อยสิบสาม มวยคู่นี้เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งนะที่จิตเมืองนนท์เป็นเหนือธรณีชนะคะแนน กำปั้นทองเนี่ยสิบเก้าจากศรีสะเกษน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลนะหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสองคุมมาประมาณเก้าปอนด์เก้าปอนด์ก็ประมาณอ่า ตีไปก็ประมาณสัก สามสี่ โล ส่วนเหนือธรณีจิตเมืองนนท์เนี่ยยี่สิบหกจากกาฬสินธุ์ห้าสิบห้าเหมือนกันหนึ่งร้อยยี่สิบสองคุมประมาณ สี่ห้า โลเหมือนกัน ฟอร์มล่าสุดกำปั้นทองนะชนะบุญชัยสบุญมีฤทธิ์แพ้เหนือธรณีจิตเมืองนนท์สุดท้ายชนะแวววาวววังพรม ขณะที่เหนือธรณีเนี่ย แพ้สิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องช่องเจ็ดชนะกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์แพ้จิ๊กซอแอสสันปากตอง เอ่อเป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะประเภทเปิดเกม กำปั้นทองเนี่ยเตะซ้ายต่อยซ้ายระยะประชิดนี่มีศอกหมัดดีนะหมัดซ้ายนี่ดีมากๆขณะที่เหนือธรณีเนี่ยครบเครื่องหลากหลายนะ นอกได้ในดี มวยคู่นี้เจอกันที่จิตเมืองนนท์นะโอ้วันนั้น เหนือธรณีตีหน้ายักษ์เดินขู่รุ่นน้องเลยเดินเบียดเดินชน เดินเบียดเดินชนในเนี่ยทำได้ดีมากๆวันนั้นนะ กว่าจะกินกำปั้นทองได้เนี่ยต้องรอถึงยกสี่ยกห้านะ สุดท้ายเหนือธรณีจิตเมืองนนท์เบียดเฉือนชนะกำปั้นทองวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ที่ศึกท็อปแพรี่จันทร์ที่สี่สิงหาคมมวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่เหนือธรณีนะ หงแดงมองว่าเหนือธรณีหลากหลาย ในเนี่ยมีเข่า วันนี้จะย้ำแค้นกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์ได้อีกครั้งหนึ่ง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่เอกนะคู่สุดท้ายเขาบอกว่าเป็นคู่เอกที่น่าดู ไม่เคยเจอกันมาก่อนยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์เจอกับเก้าล้านสจแดนระยอง หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า โอ้โหถือว่าเป็นเวทที่ปล่อยๆมาใส่กันเลย เอ่อยอดกตัญญูนี่สิบแปดจากร้อยเอ็ดนะปล่อยๆหกสิบสองกิโลนะหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคุมประมาณสิบเอ็ดปอนด์ ห้าโล ขณะที่เหนืออ่าขณะที่เก้าล้านนะ ยี่สิบเอ็ดจากจันทบุรีปล่อยๆนี่ หกสิบสามคุมที่สามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะ ปล่อยๆเนี่ยก็ประมาณโอ้โห เยอะพอสมควรเลยคุมประมาณหกโล ห้าหกโลนะ น้ำหนักดูว่าน้ำหนักปล่อยๆในเก้าล้านดูดีกว่า ยอดกตัญญูเนี่ยฟอร์มล่าสุดชนะเพชรสมานสสมานกาเมนวันนั้นเพชรสมานต่อสองปอนด์ ชนะปีใหม่เอราวัณที่ช่องเจ็ดสุดท้ายแพ้เพชรสมานนะสสมานกาเมน วันนั้นชิงแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ที่ราชดำเนินส่วนเก้าล้านเนี่ย แพ้พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ชนะสิทธิชัยสเดชพันธ์ชนะพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ มวยคู่นี้จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะเป็นมวยขวาแข้งขวาจัดจ้าน เก่งด้วยกันทั้งคู่นะ เอฟ ซี เก่งด้วยกันทั้งคู่โอ้โหดีดีกรีแชมป์ร้อย ยี่สิบสองปอนด์ด้วยกันทั้งคู่เก้าล้านเนี่ยอดีตแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ช่องเจ็ดขณะที่ ยอดกตัญญูนาทีนี้ก็คือแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ช่องเจ็ดนะโอ้โหถือว่า เป็นแชมป์ชนแชมป์ไม่เคยเจอกันมาก่อนมวยคู่นี้วันนี้หงแดงย่อชอบไปที่ยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะ ชอบไปที่ครบเครื่องหลากหลายนอกได้ในดีนะในก็แกร่ง แข้งขวาจัดจ้านโอ้โหวันนี้ชิงไหวชิงพริบวันนี้ คู่เอกหงแดงชอบไปที่ยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์วันนี้เบียดบทเบียนบท เฉียดฉิวนะเบียดเบียดเลยคู่นี้วันนี้ คู่เอกชอบไปที่ยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นี่คือศึกท็อปแพรี่จันทร์ที่สี่สิงหาคม จัดโดยโปรโมเตอร์ป้ายแดงทนายอัจฉริยะโอ้โห ขอบอกว่าสิบสองคู่เนี่ย ดูกันจุใจไปดูที่เวทีไม่ได้ซื้อพรายทีวีชมเอาก็ได้ เอฟ ซี นะที่เวทีถูกมากสองร้อยพี่ทนายบอกว่าจัดนี่ห้าแสนยอมรับการขาดทุนโอ้โหนี่คือคำยืนยันจากโปรโมเตอร์ป้ายแดงนะ เอฟ ซี ไปดูที่เวทีเยอะๆ ไปสนับสนุนเยอะๆนะ เอฟ ซี ในงานเนี่ย มีซุ้มอาหารให้ ได้รับประทานนะได้อิ่มท้องได้ดื่มนะสิบสองซุ้ม สองร้อยบาท สตรีนักเรียนชมฟรีโอ้โหพี่ทนายว่าอย่างนี้นะหงแดงได้คุยกับพี่ทนาย นี่คือศึกท็อปแพรี่จันทร์ที่สี่สิงหาคมนะโดย Hongdangsurin เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์ มาดีมาดูสี่คู่มวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะ หงแดงชอบไปที่ดอกไม้ไฟท็อปแพรรี่ยิมมองว่าซ้ายโหด วันนี้ดอกไม้ไฟจะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นน้องอย่างเพชรเมืองการชอห้าพยัคฆ์ มวยทรงเดียวกันแต่ต่างกันที่ทางมวยเบียดเบียด ส่วนชอบสองวันนี้หงแดงชอบไปที่ศิลาชัยสจแดนระยอง วันนี้ชอบไปที่ หงแดงมองว่ามวยเคยชนะมานะ เบียดนะ ดูว่า timing จังหวะ step ดูว่าศิลาชัยดูดีกว่า วันนี้ศิลาชัยจะเบียดย้ำแค้นคู่ปรับเราอย่าง กัปตันทีมสนุกส่วนชอบสามวันนี้หงแดงชอบไปที่เหนือธรณีจิตเมืองนนท์ ชอบไปที่ เยอะอาวุธเยอะหลากหลายนะอาวุธเยอะหลากหลายเก๋าเกมวันนี้จะเบียดย้ำแค้นกำปั้นทองชอห้าพยัคฆ์ได้ สนุกส่วนชอบสุดท้ายชอบไปที่ยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ วันนี้มองว่านะกตัญญูจิตเมืองนนท์นี่แกร่งทั่วแผ่นนะ วันนี้อูเบียดชนเบียดชนวันนี้จะบิดเบียดนะเฉือนชนะ เอ่อเก้าล้านสจแดนระยอง สนุก เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์ นี่คือศึก ท็อปแพรี่จันทร์ที่สี่สิงหาคมจัดโดยทนายอัจฉริยะทนาย โปรโมเตอร์ป้ายแดงนะ เอฟ ซี ไปดู ไปชมได้นะค่าดูสองร้อยบาทถูกมากไปดูที่เวทีไม่ได้ก็ซื้อนะ ซื้อพรายทีวีชมเอาทางบ้านก็แล้วกันวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ เอฟ ซี ของแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ